จะเป็นยังไงถ้าฉันไม่ทำเหมือนเก่า เราที่ยังรักกันหรือเปล่าเธอไม่ปล่อยมือกัน กับฉันอย่างนี้จะเป็นอย่างไร รักแรกมันลืมยากฉันคงลืมยากแม้จะนานเท่าไร ไม่มีวันที่จะจางหาย ช่วยกัน เธอสบายดีไหมเป็นคำถามที่ยังคงวนซ้ำๆอยากรู้ว่าเพียงเธออยู่ตรงนั้น ที่ไม่มีฉัน ชีวิตจะเป็นไงคิดเหมือนกันบ้างไหม ส่วนฉันคิดถึงเธออยู่ซ้ำๆหวังให้เพียงเธออยู่ตรงนั้นสุขใจว่าฉัน ยิ้มได้เหมือนเก่าเมื่อเรารักกัน เหนื่อยว่ะ ร้องเพลงเนี้ย <laughs> ผมยาวไหม ร้องสดก็ได้ผมรอ ผมยาวพอที่จะมัดใจแฟนคลับ ฮะเอาแล้ว ดู Boy Journey EP ที่12หรือยังครับ ทุกคน ยิ้มทั้งน้ำตาต้องเข้า บิวกินนะครับบิวกิน ยิ้มทั้งน้ำตาของบิวก้อนนะฮะ บิวกินบิวกิน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะพี่เบนซ์นะฮะ แป๊บนึง เฮ้ย ง่วงแล้ว มา ยิ้มทั้งน้ำตาครับ เราไม่เข้ากันเลย เธอก็รู้สึกหรือเปล่า ไม่อยากต้องฝืนใจที่ขัดขืนเพราะว่ามันไม่ใช่ เราปรับตัวไม่ช่วยเลย ปรับกี่ครั้งก็เหมือนเก่า มันคงถึงวันที่เราต้องฟัง หัวใจที่พังกำลังส่งเสียงดังให้เราบอกลามันคงไม่เป็นไร เพราะเรายังมีวันที่ผ่านมาเธอและฉันได้มองกลับไป ถึงผ่านมาแล้วไม่มีวันผ่านไปในนี้เสียงที่เธอรักกัน ดังข้างในใจ ยังมีวันวานที่เราได้คิดถึงตลอด แม้เรื่องเราจบไป แค่ได้คิดถึงมันก็พอ และจะไม่มีวันลืมรอยยิ้มที่สวยที่สุด กอดนั้นทั้งแสนอบอุ่นทุกๆช่วงเวลายังคงยิ้มทั้งน้ำตา เรียบร้อยฮะยิ้มทั้งน้ำตา มาพูดคุยกันดีกว่าฮะ วันนี้รอดูบอลนะครับ ตีสอง พ่อแม่ขอบคุณฮะ I from Mexico. Hi. ชอบผมทรงนี้เวอร์ขอบคุณมากครับผมยาวแล้ว ผมมันยาวไป มีแบตเตอรี่ใครทันวันที่ 28 เออจริงจริงจริงมีใครลงทะเบียนทันบ้างครับ แบตเตอรี่ของเลสหรือว่าใครที่กำลังดูไลฟ์อยู่มีใครลงทะเบียน งานเตะบอลการกุศล Y Live ของโค้ชครูและช่องยกกำลังไหมฮะ เอ๊ะหน้าคุ้นๆใช่หรือเปล่าใช่แล้วใช่แล้วเบสเลยเอง ทีมหน้าจอค่ะ เร็วสุดๆแล้วไม่ทันเลย โฮลาโฮลา ทำไมยังไม่นอนคุณเลสสักแป๊บหนึ่งฮะสักแป๊บนอนละ นอนอะไรล่ะ นอนเล่นน่ะ นอนจริงยังไม่นอนวันนี้ดูบอล ทำไมหน้าเธอดูง่วงก็ง่วงครับ ง่วงหน่อย แพ้ทางผมแบบนี้อ๋อเหรอ อยากเจอแกบ้างจัง ไว้มีโอกาสได้เจอกันครับ ก่อนนอนจะนอนกันแล้วเหรอ อืม อยากเจอมากๆโอ้ขอบคุณดอกกุหลาบครับส่งเยอะมากครับคุณ อิคคิว <laughs> ฟันขาวใช้ยาสีฟันของจุฬาเฮิร์บ นี่จุฬาเฮิร์บ จุฬาเล็บจุฬาเฮิร์บนะครับ ยังทำการบ้านอยู่เลยโอ้โหนอนดึกกัน Hola เบนนะ Hola เบนนะครับ from Mexico จุฬาเฮิร์บ เจเดนจุฬาเฮิร์บ <laughs> เต็มเลย หน้าใสใช้จุฬาเฮิร์บ <laughs> กันแดดจากจุฬาเฮิร์บ ผมทรงนี้ดูเด็กนะเด็กฮะเด็กอยู่ครับ ยุง ยิ่งมองยิ่งหลงโอ้ my god กรรมการอึ้ง 4B นอนหรือยังนอนแล้วครับนอนแล้วนอนแล้ว มีแก้มไหมมีอยู่นะครับ Alert คนครู หรือคนคิ้ว เป็นทั้งคู่ฮะ น่ารักเกินโอ้ แวะมาทักทายครับใครดู Boy Journey EP 12แล้วบ้าง มันสปอยหน่อยเฮ้ย ยังไม่ได้ดูเลย กำลังจะดู น้องเบนจะไปเตะบอลใช่ไหมคะ ตอนนี้เหรอครับหรือว่าวันที่28มีเตะบอลนะครับ
ชีวิตที่ผมเลือกเหรอ เลือก move
กรรมการ
เผื่อแบบไปแบบกลางทะเลแล้วแบบ feel อ๋อ
ดู อยากเชียร์ข้างสนามมากแต่อยู่ไกล ดูค่ะ วิเคราะห์เก่งมาก Good night ครับ ดูซนกันสุดๆพี่เบนเคยมาเพชรบูรณ์เคยครับ วันก่อนเจอที่สนามบินตัวจริงขาวมากอ๋อเหรอ จริงปะเนี่ย ดอนเมืองอะนะ คุณมั่วแล้ว เจอที่ไหน ดอนเมืองนั่นบ้านผม
ไม่เข้าหรอกมันไม่มี เคยโดน
วันนี้ไปทะเลอยากเล่นอะไร
วันนี้เหรอ มันมีอะไรให้เล่นบ้างก็เล่นได้ทุกอย่าง อยากเล่นอะไรครับถาม
เล่นคุณเนี่ยผมอยากเล่นคุณเนี่ย
จะหกเขมรตีลังกาอะไรได้หมด เพราะว่าเราเกิดมาเพื่อความเสียว
เพื่อความเสียวเหรอ
เพื่อความเสียวจริงๆทำได้หมดนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะทำได้สักกี่อย่าง ใช่ครับวันที่ 27 นี้นะครับ น่าอีก2 วัน วันเสาร์มั้ง วันเสาร์ได้วันเสาร์นะครับ BENZALERT จะปล่อยเสื้อผ้ามือสองนะครับ น่าจะมีสักประมาณ 20 30 40 ตัวประมาณนี้แหละ 20 ถึง 40 ตัวนะครับ ให้กับ โอ้ได้สร้อยนะครับ ขอบคุณมากครับ BENZALERT จะปล่อยเสื้อมือสองนะครับ 20 ถึง 40 ตัว วันที่ 27 นะครับ อาจจะลงตั้งแต่เที่ยงไปเลย พร้อมกันที่ IG ทิลัสเนปนะครับ นี่ IG ทิลัสเนปมันปักหมุดไม่เป็นนะดิ กระเป๋าตังค์สายมีหลักร้อยครับ หลักร้อยเหมือนเดิม เหมือนล็อตล่าสุดที่เราขายไป100 200 300 400ไม่เกิน500ครับ ขายไม่เกิน500 100 200 300 400 500 100 ถึง 500 บาท เจอกัน เหมาไปด้วย 40 ประมาณ 40 40 ตัว Hello from Philippines Philippines Hello กระปุกออมสินจะแตกเสื้อผ้ามือสองครับ ใครอยากรับไปใส่ต่อนะครับ เสื้อผ้าที่ผมบางตัวผมก็ใส่แค่ครั้งสองครั้งนะครับ พร้อมทุกกระปุกใช่ครับ เจอกันนะ วันที่ 27 หน้า IG เลย เดี๋ยวจะลงแล้วก็จับจองกันเหมือนเดิมครับ วิธีเดิม สปอยสินค้าประมูลได้ไหมได้ครับสินค้าประมูลก็จะเป็น เป็นของใช้ในชีวิตประจำวันของเบลเลิร์ที่พกไปกองตลอด ของใช้ในชีวิตประจำวันที่ BenzAlerT พกไปกองตลอดแล้วขาดไม่ได้แล้วก็ใช้อยู่ถึงทุกวันนี้แต่เอาไปให้ทุกคนได้ดูแลต่อ แค่นี้แล้วกัน ของใช้ในชีวิตประจำวัน ทุกคนก็ไปสามารถใช้ได้อันนี้ทุกคนสามารถใช้ได้ โทรศัพท์มือถือ อยากเจอเบนเดี๋ยวได้เจอกันครับเดี๋ยวได้เจอกันถ้ามีโอกาส อยู่ไหนครับตอนนี้อยู่บ้านครับ หมอแน่เลย เดาไปก่อนเดาไปก่อน
รอดูเลย
คุณไมเคิลครับครับผม
อยากเล่น อะไรวันนี้เหรอมันมีอะไรให้เล่นบ้างก็เล่นได้ทุกอย่าง อยากเล่นอะไรครับ
เล่นคุณเนี่ยผมอยากเล่นคุณเนี่ย
จะหกคเมนตีลังกาอะไรได้หมดเพราะว่าเรา
ได้ข่าวมาว่าคุณ
แล้วพี่ว่ายน้ำเป็นไหม
ผมว่ายน้ำดี
ว่ายสวยว่ายสวย
สวยไหมว่ายดีไหม
สุด
โอเค
เก้าอี้ไหมคะ ใหญ่ไปเก้าอี้ แต่ก็ไม่แน่นะ พอดีทำงานที่สนามบินครับวันนั้นเห็นนั่งไลฟ์สดดูรอมากไม่กล้าเข้าไปเลยนั่งดูไลฟ์สดไปก่อนจริงเหรอ เฮ้ยพีคมาก ทำงานที่สนามบิน
ยาวสุดๆ ไม่เป็นทรงแล้ว จะล้อกันเป็นครั้ง ไม่ว่าจะทรงไหนก็หล่อครับโอ้ย ชมกันซะแล้ว ตัวลอยสุดๆใจละลายแล้ว น่ารักไปหมด ง่วงนะแต่เพื่อเบนโอ้ขอบคุณมากครับ อยากเจอเบนแต่บ้านอยู่ปัตตานีหมูปัตตานีเป็นจังหวัดที่ยังไม่เคยไปเลย
Boys Journey.
ไว้เจอกันนะครับทุกคน ขอย้ายไปดู Boy Journey ก่อนนะครับ วันที่ 27 อย่าลืมนะครับ เสื้อผ้ามือสองใน IG ที่ Last Nep นะครับ ตามไปดูตามไปตามกันนะครับ ถ้า ผมจะให้สิทธิ์คนแรกในการเม้นก่อนเสมอนะครับ ใครชอบตัวไหนก็จับจองกันให้ดีๆนะครับ หวังว่า จะรับเสื้อทั้ง 40 ตัวไปใส่กันแล้วก็ ถ่ายรูป มาโชว์มาอวดกันด้วยถ้าใส่นะครับ หรือว่าเก็บไว้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ ทุกคนเลยนะครับวันแล้วก็วันที่ 28 นะครับเบลเลนมีงานนะครับ เตะบอลการกุศล Wildlife ของมูลนิธิพี่โอ๊ตพี่ป๊อปนะครับ ในช่องโคตรคูลแล้วก็ยกกำลังนะครับ งานนี้ มันแน่นอน สะเทือนวงการบอกเลย นะครับ ในการเตะบอลเนี่ย รวมศิลปินที่เตะบอลไว้ในงานนี้ทั้งหมดแล้ว หวังว่าทุกคนจะรอดูหน้าจอนะครับ แล้วไว้เจอกันฝันดีนะครับ